วัสดีครับ วันนี้พบกับข้าวโจ้ Go On นะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนรักฟ้านะครับ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวข้าโจ้จะพาไปแนะนำสถานที่พัก ค้างคืนของเราวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะไปข้าโจ้พาไปครับ
ครับ นะครับ นี่ครับ เต็นท์ครับ ตอนนี้พ่อกับแม่กำลัง จัดไฟแล้วก็กำลังทำอาหารนะครับ
โอเค
นี่ครับ
อันนี้ก็จะมีเต็นท์2เต็นท์นะครับเต็นท์เป็นเต็นท์เล็กเต็นท์หนึ่งแล้วก็เต็นท์ใหญ่เต็นท์หนึ่งอ่ะเต็นท์ใหญ่นี่แบบ Jingle Bell มากสีเขียวแดง
ใช่ครับ
โอเคไปแนะนำคุณแม่หน่อยครับว่าวันนี้คุณแม่ทำเมนูอาหารอะไร
วันนี้คุณแม่ทำเมนูอาหารอะไรครับ
ลาบกุ้งครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวข้าโจ้จะพาไปดูสถานที่เล่นน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ นู่น
ตามข้าโจ้ไปเลยครับ
อันนี้เป็น กองเตาถ่าน
โอ้เตาถ่านเดี๋ยวเตรียมไว้ทำอะไรครับ
ย่างหมูกระทะครับ
โอเค
นี่ครับหมูอยู่นี่
เดี๋ยวดูแอบดูเฮ้ยนี่มันหมูย่างแล้ว โอเคไปครับเดี๋ยวข้าโจ้จะพาไปดูสถานที่เล่นน้ำนี่จริงๆไปเล่นน้ำมาแล้วครับดูหัวได้หัวเปียกซกเลย
แต่เราไม่ได้ถ่าย อุ้ย
ลื่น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 
ตามมาเลยครับ
โอเค
นี่ครับ
ว้าวนี่ครับเป็นสถานที่เล่นน้ำ มีอะไรบ้างครับที่เล่นน้ำมีอะไรบ้างครับโจ
นี่น้ำตก ห่วงยางนะครับ อันนี้ไม่ได้เก้าอี้ที่เขาวางไว้อันนี้เตรียมมาเองครับ
อ๋อแล้วก็มีตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นเป็นที่เล่นน้ำโอ้โหแบบคนเล่นน้ำเยอะมาก
โอ้ อ่า
แต่ละคนเอาแพมาด้วยมีเมื่อกี้เขาโจ้ได้ไปเล่นตรงนู้นไหมครับแล้วสังเกตเห็นตรงนู้นเนาะมีชิงช้าด้วย
ครับโจ้ไปเล่นตรงนู้นครับ
อ๋อโอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวพาไปดูเต็นท์รอบๆก่อนนะเดี๋ยวพ่อโจ้พาไปดูว่าจุดกลางเต็นท์มีตรงไหนบ้าง
ก็ตามมาค่ะ
โอเคครับ ตามเขาโจ้ไปดูนะครับว่าตอนนี้นี่จุดกลางเต็นท์อันนี้จุดกลางเต็นท์แบบ เต็มไปหมดเลยครับอยู่ริมน้ำ
ก็ตรงนู้นก็ ตรงนู้นด้วยครับ
ใช่ตรงนู้นก็จะมีจุดกลางเต็นท์เหมือนกัน แล้วนี่ก็จะเป็นกลางเต็นท์
ตรงนี้ด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนริมน้ำอันนี้แต่ว่าวันนี้เราได้โซนริมน้ำไหมครับโจ
วันนี้เราไม่ได้แล้วเราได้อยู่ด้านหลัง
อ๋อโอเคแต่ถ้าเป็นโซนริมน้ำนี่ก็จะวิวสวยมาก นะตื่นมาตอนเช้านี้พระอาทิตย์จะตกแล้วครับช่วงนี้ก็น่าจะประมาณสัก5 โมงเย็นแล้ว นะเดี๋ยวเราเตรียมตัว แคมปิ้งกันคืนนี้นะครับโอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามข้าวโจ้ Go On ทำท่าน่ารักแบบแอบแบลทีหนึ่ง อาจ้าใช้ได้ครับโอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยนะครับโอเคนี่เป็น วิวสวย ข้าวโจ้ Go On ครับ
นี่ครับตอนนี้กำลังจะกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับคนย่างอยู่นี่ครับ มองกล้องหน่อยครับ
ครับผม
นี่ครับ ส่วนนี้ก็คืออาหารที่เราจะกินนะครับ นี่ครับ แล้วเห็นว่าครอบไว้อันนี้ก็คือ นี่ครับ ไก่กับหมูครับ
อันนี้ละครับ
อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะยำกุ้งนะครับ
ลาบกุ้งคุณแม่ทำลาบ
ครับ ไม่รู้จัก นี่ตอนนี้เรากำลังให้เชฟมือโปรของเรากำลังหั่น
แม่เพิ่งเอ้ยน้าเพิ่งมาหั่นครับ ที่เหลือแม่หนูทำหมดเลยลูก
เหรอครับ เหรอครับ
ครับ น้าทำได้อย่างเดียวคือหั่นนี่แหละครับ
คือ ถ้าเกิดจะนอนค้างคืนนะครับ ให้นอนโรงแรมเลยครับ เพราะว่ายุงเยอะยุงตัวใหญ่ด้วยครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แอ่งน้ำนู่นนะครับนั่นนะครับ นู่นนั่นก็แอ่งน้ำ นู่นก็มี นี่ครับ โอ้ยกล้องสั่นอะ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ ค่อยมีคนเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สบายครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ กินข้าวนั่นแหละ อุ้ย ลืมลงครับ เต็นท์เราอลังการงานสร้างมากเลยครับนี่ครับ นี่ อันนี้เต็นท์ของน้านะครับ ครับ อันนี้เต็นท์ครับ เต็นท์ของคุณแม่และคุณพ่อ ของผมนะครับ เนี่ย ก็ มีขนมบ้างครับ แต่ตอนนี้จะมืดหน่อยครับ เนี่ย เดี๋ยวปรับแสงให้ครับ ปรับแสงแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ แต่ว่าปัญหา ข้อดีก็คือ เราได้อยู่ ใกล้ริมน้ำแล้วก็ วิวสวยครับ นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะ กินอาหารนะ
ข้าวโจ้กินอะไรครับ
กิน สเต็กครับ
สเต็กเนี่ย
แล้วก็จุ่ม จิ้มนะ นี่ครับ แล้วก็กิน ก็มันก็เย็น อ่ะ นี่ครับ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
แล้วก็ อร่อย
เหมือนเป็นต้มจับฉ่าย
อืม
ของเยอะแยะแต่ไม่เห็นมีอะไรของเราเลย
คืออะไรเจ้ายังงงคำนี้อยู่นะ
ใช่เสื้อผ้าเขาว่า
แล้วก็หยิบอันนี้ขึ้นมานะครับ
ของพี่เหรอ
แล้วก็ จุ่มเข้าไปครับแล้วก็ อ้าว
อยากขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ
หนูรออยู่ตีนเขานะ รออยู่ข้างล่างแล้วกันนะ
ขึ้นเลยขึ้นไปเอง
โอเคจ้า
เมื่อกี้ไม่ได้ถามเจ้าของไม่รู้ว่ามันไปขึ้นไปนู้นทำยังไง
เดี๋ยวตอนเช้าครับ
อยากถ่ายกล้องหน้าเข้ามาทางนี้จัง
ที่คุณพ่อ บอกว่า อยากขึ้นไปตรงนู้นนะ ก็คือ ตรงนู้นนะครับนู่นนะยอดตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะมีคนขึ้นไปแล้วครับ นั่นนะครับ คุณพ่อก็เลยอยากขึ้นไป ใช่ไหม นะครับ
คนแบบ
สัตว์ป่านะครับนี่ครับ นี่แมวกับหนูกำลังเล่นกันอยู่นะครับนี่ครับ นี่คือแมวนะครับนี่แมวอันนี้หนู นี่หนูอยู่นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับหนู นี่ครับ แมวออกหน่อย นี่ครับหนู เนี่ย นั่นแหละครับเนี่ยคือหนูนะครับ นี่ครับคือหนู แล้วแมวอันนี้คือสัตว์ป่านะครับ นี่ครับ
ทุกคนจะไปถามว่าฉันไปนั่งกลางน้ำตื้นๆทำไม
นี่ครับนี่ หนูหายใจแรงมากครับ เนี่ยครับหนูหายใจแรงมาก แล้วดูสภาพแมวตอนนี้ สบายมากเลย
เฮ้ยไหนวะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับสัตว์ป่านะครับ
ใช่
นี่นะครับบรรยากาศ
พี่โน้ตบอกเขาโจ้เมื่อกี้ว่า
ยามเช้านะครับ นี่ครับ ฟ้าท้องฟ้าก็จะสดใสอย่างนี้นะครับ นี่ครับ กาแฟมีขนมปังครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คนบดกาแฟนะครับ
คั่วบดมาจากนี่กาแฟนี่เราได้มาจาก ประเทศอิตาลีครับ อุปกรณ์บดกาแฟเราได้มาจากอเมริกาครับ
แล้ว
ใช่ส่วนคนนั่งบด มาจากร้อยเอ็ดครับ อันนี้ก็
กำลัง กิน ไมโลกับขนมปังนะครับ
อันนี้เป็นอาหารเช้าของข้าวโจ้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ใส่อะไรลงไปในไมโลบ้างครับ
ใส่น้ำผึ้งใส่ไปสองเทครับ
โอเค อันนี้น้ำผึ้งมาจากที่ไหนครับ
เซเว่นครับ
โอเค
นั่นนี่ อันนี้นมนะครับ ใส่นมลงไปด้วย
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติก็เหมือนไมโลปกติ
โอเค <laughs> สดสดสดดังๆครับสดดังๆ โอเคครับโอ้โหร้อนคอเลยคราวนี้ จานข้าวโจ้
นี่นะครับนี่เป็น เนี่ยครับอาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะครับ
พริกก็มีนะพริกปะ
ไม่ใช่นะ
ทุกคนก็ได้กินข้าวต้ม ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ข้าวต้มกุ้ง ข้าวต้มกุ้งหมู
เครื่องแน่นมากเลยไม่เห็นข้าวเลยอ่ะ
อร่อย ครับ อร่อยมากเลยครับจาก
สีมือ
เชฟมือ
เชฟนก
เชฟนก
<laughs>
เชฟจากเชฟมือเป่า
ใช่
ครับโจต้องต่อว่าเชฟมือโปร
เออ อุตส่าห์หยอดมุกให้
โจ้ลืมอ่ะ
เสริมมุกเลย
นี่นะครับ
ยูทูบเบอร์กำลังแทง
กาแฟพุ่งขึ้นมานะครับเนี่ย
อ๋อให้เห็นหน้าคนเลยนะ
ตอนนี้ คุณพ่อกำลังจะกินไข่ลวกกับกาแฟนะครับ นี่ครับ
นี่แหละบำรุง ไข่ลวกบำรุง ตอนเช้า
ครับ
มีขนมอันนี้ด้วย ขนม เค้กกล้วยหอม
โอ้ยมือสั่นอ่ะ
นี่น้ำผึ้ง
อ่ะฮะ
น้ำผึ้งเดือน 5จากธรรมชาติ
จากเซเว่น
สดๆจากเซเว่นอ่ะ
ต้องใส่ไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่หวานมาก ใส่แค่พอ ตัดรสขมกาแฟได้หน่อยหนึ่ง
จ้อมังดีตรง
เพียงพอ เสร็จ
แล้วคุณน้าครับ
คุณน้ากำลังเสริมสวย
น้าแต่งนะ กำลังแต่งหน้าอยู่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับผมครับ
โชว์กินไข่ลวกนะครับ
เดี๋ยวพี่กินไข่ลวกก่อน นะครับ นี่ไข่ลวกนี่เราต้องลวกน้ำต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ วิธีนะครับ มันมีเคล็ดลับนะครับ จะทำให้ไข่ขาวได้นี่ก็ แต่เราไม่บอกสูตรนะครับ บอกเวลาแค่5 นาทีพอ
เขาใส่พริกไทยไปด้วยครับ
ใส่พริกไทยด้วยซอสหน่อยนึงปรุงรส เอาแล้วนะ อันนี้จะชิมไข่ลวกแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ
ครับ
ดูนะครับ
ลองไปทำดูที่บ้านนะ
หมดละ
ครับ โอเคครับนี่เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบทางนะครับตอนที่เรา กลับนะครับ ก็อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมติดตามข้าวโจ้ Go on ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ